เข้ามาเยอะครับว่ามีปาเจโร่ราคา 8-9 แสนไหม วันนี้เลยจัดมาให้สักหนึ่งคัน คันนี้ 879,000 นะทุกคน รถปี 2017 ได้ออปชั่นแบบครบๆครับก็ปาเจโร่เนาะให้ทั้งเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันเรดงเรดาร์มีให้พร้อมครับ มาไล่มาดูด้านท้ายกันนิดนึงดีกว่าเป็นไง นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีเทานะทุกคน สีเทาแลมโบหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปคิดกันเอาเองนะครับทุกคน ในส่วนของด้านท้ายของเขานี่ก็จะเป็นไฟยาวแบบนี้นะครับทุกคน เปิดท้ายมา เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย เป็นประตูแบบไฟฟ้าครับทุกคน เหมือนเจ้าของเก่าเขาจะไปติดเพิ่มมานะ เป็นประตูไฟฟ้า หัวน็อตดูไม่แกะไม่ขยับเลยนะครับ ซอกต่างๆ นี่เดิมหมดเลยดูดิ โอ้โห แล้วลองแอบดูภายในนิดนึงดิ มันเหมือนใหม่มากเลยนะ เฮ้ย อาจจะปิดฝาท้ายให้ดู เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นี่เป็นยังไงครับ เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า